เอาเบิกเลิกเลยได้นี่
ครับ
เบิกเลิกเลยใช่ไหมนี่
ไอ้ต้นที่ร่วงเมื่อตอนเที่ยงอะพี่
โอ้ต้น
พี่เบียร์แกมาสวนมาแกว่าจะเขาตัดไปแล้ว
ใหญ่ สวนสุขภาพตำบลพรานอ้าวไม่ใช่ สวนสุขภาพตำบลซ้ำ ผิดที่แล้ว ชิบหายแล้ว
เอ๊ะ กลับไปทางเดิมดิ
เข้าวัดแล้วเนี่ย
กลับรถ
เดี๋ยวไปกลับรถข้างใน สวนสุขภาพ บ้านสามขี้เหล็ก มาทำไมวัดเนี่ย โทษนะครับอันอนามัยซ้ำขี้เหล็กอยู่ทางไหนครับ ทางนี้ป่ะครับ เจอสี่แยกเลี้ยวซ้าย ครับขอบคุณครับ เกินมาเลยแล้วเลยมาไกล เลยมาไกลอ่ะตัวเอง เจอสี่แยกเลี้ยวซ้าย
ตอนนี้เราจะไป สวนทุเรียนนะครับ
ที่ไหนคะ พูดด้วยสิครับ อธิบายด้วย ว้าวถึงหรือยังครับ
หมูบอกหนู
แหมป้ายโคตรเล็กเลยอะ ลงแล้วลงอีกเลยนะพ่อถือ หลงทางชิบหายเลย เดินสายมาแล้วนะ มันลึกลับมากเลยนี่
ขอลึกลับ
เออ สวนอะไรมันลึกลับเลย นี่ไงอนามัยเห็นแล้วโอ้ยว่าจะหาเจอ นี่สวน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 
งาน
โอ้สวยแล้วเอง นี่ไงนี่ไงเตียง เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวซ้ายเข้าไปเลยใช่ไหม โอเคโอเค
ก็จะเจอได้
โอ้
โอ้เห็นไหมทุเรียนลูกต้นนั่นเห็น
ไหน
ลูกมันไหม
พ่อครับ
โอ้โหนะครับทางเข้าสวนนะครับ
พ่อ
สวนน่าอยู่นะ
พ่อ
โอ้โห
ยอด
สุดยอดโคตรหลงทางเลยว่าสวัสดีครับ สวัสดีตาด้วยเร็วสวัสดีครับผม
คู่กันเนี่ยนี่
คู่กันนี้อันนี้ใช่ไหมที่กินเมื่อกี้นี่
ครับ
เอาลูกนี้ลูกนึงอีกลูกนึงนี่
เอาเมื่อกี้กินได้อันนี้จะกินไม่ได้บอก
กินได้เดี๋ยวมันอันเดียวกันนี่
บอก
ใช่ไหมมันมาเดียวกันใช่ไหม
อันนี้มันร่วงไปร่วงมาประมาณ3 วันแล้วมั้งพี่อันนั้นนะ
อ๋อ
อืม
ทานมันร่วงบอก
ครับแบบ
ร้านนี้มันสุกไหม
อันนี้ก็มันก็แก่พร้อมกันรุ่นเดียวกันนะ
เออรุ่นเดียวกัน
ครับ
แต่มันแกะได้ไหมนี่
ก็
กินได้ไหม
ถ้าไป3 วันก็ประมาณนั้นนะพี่
3 วันก็จะได้ประมาณนั้น ต้องเอาลงมาไว้ก่อน
พี่ก็ต้องเอาให้มันจนวันนี้ก่อน มันคายน้ำคายอะไรก่อนครับ
อ๋อ ไหนลูกหนึ่งล่ะหนูอันไหนหนู
ซื้อเซียนสุก
มันใหญ่ไหมเนี่ย
โอ้
ใหญ่ไหมนั่น
ไหนดูดิชุดจะทำอะไรนี่ ไหนอันใหญ่ นี่นะเต็งเอาไหมอันใหญ่
อันนั้นสุกคู่กันแล้วบอก
สุกแล้วบ้านนั้น เอา คนสวนแล้วเนาะเลือกให้ใครจะไปรู้
แค่นี้ อยู่ ได้อยู่ประมาณ เกือบประมาณ4 โลเนี่ย
ได้ไหมอันไหนสุกอ่ะเลือกเอา เอาให้ชัวร์นะเว้ย อันนี้ชัวร์ใช่ไหมอันนี้ชัวร์ใช่ไหม
อันนี้มันคู่กันอ่ะ
เอออันนี้ชัวร์
ไม่ช่วยแหละแต่อันนั้นก็เอาดอกพร้อมกันนะพี่
อ่ะ
ก็ดอกพร้อมกันเลย
<laughs> เออแม่องท้อง
ฮะ
ใช่ป่ะ
ถ่ายทำไมอ่ะ
ถ่ายไงก็ไอ้หนูมันเก็บทุเรียนก่อน
เอารูปมึงก่อนไหมเรา
เอาลูกนี้ก่อนก็ได้ถ้าเองไม่มั่นใจ เอาลูกหนึ่งก็ได้ถ้าเองไม่มั่นใจ
เอาแต่อันนี้ก็ได้ ไม่เอาไม่เอา ก็ถ่ายกับทุเรียนปะ ต้องแกะแบบว่าแกะเปิดดูก่อนเวลาจะกินอ่ะแล้วก็จิ้มดู
อันนี้ยังแกะไม่ได้ต้องไปฟักก่อน3 วัน
นั่นแหละ
ก็แบบเหมือน ดูเนื้อก่อน
ได้อยู่
ไม่ครบภูมั้งทีนี้
ได้อยู่ประมาณ3 ภู ใหญ่มาก อันนี้น่าจะไม่มีเนื้อหรอกอันนี้ นี่เนื้อมันจะอยู่ทางนี้
อันนี้ไม่มีเมล็ด
ฮะ
ไม่มีเมล็ด
ว่า อันนี้ชัวร์นะท่านอื่นยังไม่ชัวร์จะเพิ่งตัด <laughs> อันนี้ประมาณกิโล
มันสาม
ไป
ถึงวิธีสาม
ประมาณ 3-4 โลแหละ นี่ไงได้แล้ว
ไม่ต้อง
ทำไมต้องป้ายเอ็มร้อยนะเอาไหมคน
ก็เงินอยู่จาก
ฮะ
ธนาคารไปไหนไม่ต้อง
เร่งระยะเวลาการสุกเร็ว
เงินใช้ โอ้
สุกเร็ว
เอ็มร้อยมันมีประโยชน์อะไรกับทุเรียนมาก
หืม
สารในเอ็มร้อยนี่
น้ำยาน้ำป้ายนะ
เหมือนเขาเคยผสมเอ็มร้อยกับอะไรไม่รู้ไปฉีดใบให้เร่งใบนะ ยังงงอยู่
อืม
มันนั่น
ว่าต้นไม้กินอะไรเอ็มร้อยวะ
อืม
อ๋อ
แตงโมก็ยังฉีดนะ
เออ
เออ
เรียบร้อย
มีสายขวดเอ็มร้อยน้ำยา
มันก็มีสาร